สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องที่ยังลงทะเบียนเราชนะไม่สำเร็จก็มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับเพราะจะบอกสอนแบบละเอียดกันเลยครับจะมีวิธีอย่างไรนั้นก็ไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการลงทะเบียนโครงการเราชนะนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็ยังลงไม่ครบหรือว่าลงทะเบียนไม่ถูกต้องนะคะ อย่าลืมนะคะรอบแรกเขาจะมีการเช็คสิทธิ์ว่าใครจะได้รับบ้างก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ มาลงทะเบียนเราชนะไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อที่จะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบสี่ เป็นต้นมานะคะ ก่อนที่จะไปลงทะเบียนพร้อมกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าลงทะเบียนพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับเราชนะนั่นเองค่ะ มาทำพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็พิมพ์ค้นหานะคะคำว่าเราชนะนั่นเองนะคะ ก็จะมีตรงเล็กๆนะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ก็จะขึ้นว่าเราชนะลงทะเบียนคนละครึ่งนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เวลาเราเข้ามาแล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลื่อนๆดูสักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แบบนี้เลยสำหรับปุ่มนะคะ ก็จะขึ้นให้เราแล้วนะคะสำหรับสองปุ่มกดด้วยกันนะคะ เราก็กดไปที่ลงทะเบียนใหม่ ปุ่มสีแดงๆนะคะ ก็พอเข้ามาแล้วก็จะมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนานาเยอะมากนะคะ อ่านให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องด้วย แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจอ่านนะคะสำหรับทางช่องเองก็ได้ทำไว้แล้วนะคะ ว่ามีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างนะคะ ได้บอกกันไว้ครบ ทุกอย่างแล้วนะคะ สามารถก่อนที่จะมาลงทะเบียนพร้อมกันก็สามารถกลับไปดูก่อนได้นะคะ นั้นก็กดปุ่มยืนยันนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เลย จากนั้นเราก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ก็คือชื่อนามสกุลนะคะคำนำหน้านะคะ ใส่ให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการกรอกชื่อ ชื่อกลางไม่มีแล้วก็ข้ามไปนะคะ แล้วก็ใส่นามสกุลให้ถูกต้องนะคะ และก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัวเองนะคะย้ำว่ากรอกให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะสำหรับขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะ และนี่กำลังกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นช่องคือช่องเลขหลังบัตรนะคะ ซึ่งมีตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะ ให้กรอกภาษาอังกฤษ ก่อน แล้วก็ไม่ต้องมีขีดมีอะไรนะคะ ก็เพียงแค่กรอกหมายเลขลงไปนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีตรงให้ที่ให้กรอกวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ ก็กรอกอะไรให้เรียบร้อยทำตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีปี มีเดือน มีวันนะคะ มีพศ ก็สามารถเลือกเอาได้เลย อันนี้จะง่ายนะคะ แต่ต้องทำให้ถูกต้องนะคะ คือถ้าบางคนใส่ไม่ถูกต้องก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่วันที่อะไรไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อมีการกรอกเสร็จสิ้นเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะคะ ก็กรอกลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีการลงทะเบียนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีช่องยกเลิกแล้วก็ลงทะเบียน เราก็กดไปที่ลงทะเบียนนั่นเองนะคะ กดไปเลยค่ะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยค่ะ ต่อมาก็กดปุ่มยืนยันเลยนะคะ พอกดปุ่มยืนยันปุ๊บจะกรอกหมายเลข โอ ที พี นั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะ โอ ที พี เรามาแล้ว ก็กดหมายเลข โอ ที พี ลงไปเลยนะคะ ตามนี้เลยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็กดไปเลย แล้วก็ยืนยันรหัสไปเลยนะคะ ก็กดตรงสีฟ้านั่นเองค่ะ เน็ตช้าอีกแล้วนะคะ ทุกท่านขออภัยด้วยจริงๆค่ะ รอกันแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้กดกลับสู่เมนูหลักได้เลยนะคะ เพราะว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คสิทธิ์อีกรอบหนึ่งว่าจะได้เข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่นะคะ เพราะว่าก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาสอนนะคะสำหรับวิธีการลงทะเบียนง่ายๆนะคะ บางท่านยังลงไม่ได้นะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ